เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 42 ประกาศในข้อใดมีข้อมูลชัดเจนที่สุด การที่จะบอกว่าข้อมูลในประกาศนั้นมันชัดเจนหรือเปล่า มันไม่ได้ตายตัวนะน้อง มันแล้วแต่ว่าประกาศนั้นเนี่ยเป็นประกาศประเภทอะไร หรือว่าเป็นประกาศสำหรับเพื่อจุดประสงค์อะไร ถ้าต่างจุดประสงค์กันเนี่ย ความต้องการของข้อมูลมันก็ต่างกัน บางข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นในประกาศประเภทหนึ่ง แต่ว่าอีกประเภทหนึ่งอาจจะจำเป็นก็ได้ เรามาดูข้อแรก ขายรีสอร์ท 5 ไร่ ทำเลดีจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของขายเอง โทร ข้อนี้เนี่ยซื้อรีสอร์ท 5 ไร่ที่เชียงใหม่ น้องควรจะรู้อะไรมากกว่าคำว่าทำเลดีอะน้องควรจะรู้ตำแหน่งที่ตั้งให้มันชัดเจน เพราะจังหวัดเชียงใหม่มันก็ใหญ่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ยังไม่ชัดเจน ข้อที่ 2 ขายด่วน บ้าน 2 ชั้น 30 ตารางวา แขวงประเวศ กทม สนใจติดต่อ อันนี้เนี่ยที่ขาดก็คือเวลาจะซื้อบ้าน รู้พื้นที่ รู้ตำแหน่ง แต่นั้นไม่รู้ราคา เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ครบเนาะ ข้อที่ 3 ขายที่ดินแปลงใหญ่ ใกล้วัดมณีเทพ อำเภอบางใหญ่ ราคา 4.5 ล้านบาท โทร ข้อนี้เนี่ยเกือบจะดีแล้วล่ะ แต่เขาบอกว่าขายที่ดินแปลงใหญ่ คำว่าที่ดินแปลงใหญ่เนี่ย เขาควรจะระบุให้ชัดว่ากี่ตารางวาหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ไม่งั้นมันก็จะรู้ได้ไงว่าแปลงใหญ่คือเท่าไหร่ ต่อมา ข้อที่ 4 ขายกิจการคลินิกทันตกรรมพร้อมอุปกรณ์ อาคาร 2 คูหา ถนนสุขุมวิท 101 ราคาดี ติดต่อ ข้อนี้เนี่ย น้องจะติดตรงที่ว่ามันมีคำว่าราคาดี คือไม่ได้บอกชัดเจนด้านราคาเนาะ น้องลองข้ามไปก่อน ลองมาดูข้อที่ 5 เซ้งอาคารพักอาศัยจำนวน 60 ห้อง พร้อมห้องจัดเลี้ยง เขตมีนบุรี สัญญา 15 ปี ราคากันเอง ติดต่อ ข้อนี้เนี่ยก็เหมือนข้อที่ 4 เลย คือพูดว่าราคากันเอง ทีนี้น้องจะเหลือ 2 ข้อที่รู้สึกว่าอันไหนที่มันถือว่าชัดเจนกว่ากัน น้องดูว่าระหว่างขายกิจการคลินิกกับเซ้งอาคารพักอาศัยเนี่ย คนที่จะขายกิจการคลินิกและคนที่จะซื้อกิจการคลินิกเนี่ย เขามีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเขากำลังจะขายให้ใคร การที่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะพูดว่าราคาดีและให้เบอร์ติดต่อมาเนี่ย กลุ่มเป้าหมายก็สามารถที่จะสนใจได้ง่ายๆ เพราะเขาอยากจะซื้อกิจการคลินิกอยู่แล้ว เขาก็สามารถติดต่อไปคุยราคากับเจ้าของได้ แต่ในขณะที่คนจะตัดสินใจซื้ออาคารพักอาศัยเขาควรมีข้อมูลมากกว่าคนที่จะซื้อกิจการ เพราะว่าการตัดสินใจของเขามันก็คงจะ ยากกว่าแล้วก็มีตัวเลือกสำหรับเขามากกว่าด้วยเนาะดังนั้น ถ้ามันจะขาดด้านราคาไปเนี่ย กิจการที่เฉพาะกว่าเนี่ย ขาดได้มากกว่ากิจการมากกว่าสิ่งที่มันแบบเป็นทั่วๆไปอะ ดังนั้นข้อนี้ที่ว่าชัดเจนที่สุดก็คือข้อที่ 4 สรุปอย่างที่บอก ประกาศเนี่ยการจะรู้ว่าประกาศนั้นสมบูรณ์หรือว่ามีข้อมูลที่ชัดเจนหรือเปล่าอ่ะมันขึ้นอยู่กับประเภทของประกาศแล้วก็จุดประสงค์ของประกาศนั้นด้วยอย่าลืมว่าประกาศที่มันมีข้อมูลเหมือนกันน่ะข้อมูลบางอย่างไม่ได้จำเป็นกับประกาศชนิดหนึ่งแต่อาจจะจำเป็นแล้วก็สำคัญกับประกาศอีกประเภทหนึ่งก็ได้
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง